สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะเอ้ยไม่ใช่รีวิวสิ react นะคะคือเป็น special interview นะคะบทสัมภาษณ์สุดพิเศษนะคะก็คือของ7-Eleven เนาะคือเพิ่งลงมาเมื่อชั่วโมงที่แล้วเองคือแบบว่าเราตกใจมากเลยว่าไม่คิดว่าจะแบบว่าเอ้ยเซเว่นจะแจ้งเตือนมาเออแบบว่าเฮ้ยมีมีเบื้องหลังเขาเลยเออไม่พูดละโอเคทำเอาเลยนะเพราะว่าตอนนี้นะคะมันหูยแบบนานอะสี่นาทีเกือบห้านาทีนะคะเอาเลยอะ
พี่แจ็ค how are you feeling
เราจะบอกว่า
오, 발음 너무 좋은데 깜짝 놀랐어.
No, no, um, I, yo, first of all, I, I I'm very blessed.
Okay, okay.
I'm very blessed, um, honored to be able to collaborate with the family again.
음,
And uh, you know, Thailand has always been like uh, a place, a home for me.
음.
That you know, beautiful food, uh, beautiful culture, beautiful people. Just in every aspect, I can really connect with. And uh, you know, even with 7-Eleven, like I grew up with 7-Eleven.
อื ม
It's just everything coming together. I just feel like it's it's an honor. How do you feel, man?
Me um as a Thai person เพราะว่าแบบเต็มเป็นคนไทยแต่ก็โตที่ประเทศไทยก็
ใช่ใช่
รู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ 7-Eleven เพราะตอนสมัยเด็กก็ได้เข้ากินของ 7-Eleven บ่อยมากเลย แล้วก็รู้สึกเขาเรียกไงอะได้ดีใจมากที่จะได้เป็น
ใช่
represent ประเทศไทยให้กับคนต่างชาติรู้ด้วย แล้วก็ได้ represent วัฒนธรรมของไทยไงครับก็รู้สึกดีใจมากเลยครับ
ใช่ ใช่
รู้รู้เหรอเขาบอกว่าดูคลิปนี้แล้วจะแบบยิ้มไม่หุบนะคะ <laughs> น่าจะเรื่องจริงเขิน
I love it, man. I, I, I love it so much, and we're like friends before this collaboration.
Yeah.
I wouldn't say super close, but close because of our friendship before the collaboration. I'm a little bit disappointed because he didn't text me. He say he didn't say see you in 7-Eleven.
I just
นายบักเกอร์
ก็เต้นก็รู้สึกดีใจมากเพราะเหมือนตั้งแต่ตอนก่อนที่เราจะร่วมงานกันก่อนช่วงด้วยเราก็รู้จักกันแบบเคยเจอกันที่เกาหลีมาก่อนด้วย แล้วก็
ช่อง Asia ใช่
หลังจาก ร่วมงานช่องเอเชียก็เริ่มสนิทกับพี่แจ็คมากขึ้นไงครับ แล้วก็โอกาสดีๆก็ได้ร่วมงานแล้วก็รู้สึกเหมือนไม่เหงาครับ
พูดไทยเยอะนะ
สนุกในการที่แบบ
ไม่เหงาครับไม่เหงา
ได้ร่วมงานด้วย
เอ้ย
No, honestly, I think um, I really like the food in 7-Eleven Thailand because usually, you know, sometimes it's like some we need something quick
เอ
or we need something good.
อ
You know, like when we when we for example, when we shoot a lot, we only have 15 minutes to eat or 10 minutes. It's always a good place to to to, to hit, you know, 7-Eleven. But the quality of the food is very high here.
ก็แต่ก็สนุกมากครับเพราะที่เราถ่ายทำกันก็เหมือนแบบได้เห็นทั้งสี่ภาคเลยของไทยแล้วก็สี่ภาคของอาหารไทยเหมือนทุกครั้งที่เต้นมามาพักประเทศไทยก็จะอยู่แค่ที่กรุงเทพเนี่ยแต่เรามาถ่าย 7-Eleven กันก็ได้กินทั้งสี่ภาคเลย แต่ก็ได้เรียนภาษาแบบที่เหมือนแบบแซ่บมากแต่แบบไม่ใช่แซ่บไม่หลีแบบคือสอยแรงสอยแรงร้อยแรงคือร้อยแรง
No, you're ลอยแรง man.
ร้อยแรง is like อร่อยครับ you you tell me I'm yummy
Oh, uh, yes. Uh, oh, what?
ร้อยแรง is yummy
No, ออร่อยมาก is not.
no ร้อยแรง is also yummy but it's like um like sat yeah yeah
Oh, oh, I'm ลอยแรง
ร้อยแรง
โอ้เอ็นดู
Oh, really? It's not?
It is not spicy.
Thank you so much. This is ข้าวซอยไก่เอ่อขอบคุณผมชอบ
ข้าวซอยไก่
ข้าวซอยไก่
ค่ะ
ครับของเต้นนะครับ ก็ข้าวกระเพราหมูกับไข่ต้มยางมะตูมครับ
อุ้ยอันนี้ยังไม่ได้ลองเลยอ่ะเออ
ทำไมครับ Why?
ไข่ต้มยางมะตูม
ลืม
because it's very because it's like half boiled egg so it tastes very good.
Oh,
อืมน่ารักอะเนาะ
I think you should ask them how they feel about that. I'm so I'm more excited than them. ทำไม
You're I, I like how you answered the question. It's funny. Very nice.
No, because it's a 7-Eleven gave me this opportunity. But thank thank you. I think me and Ten should just hold hands in the in the the
No. Bump, hand bump.
what's that?
Work together, bump. อันนี้อันนี้ bump. อ๋อผมครับก็รู้สึก รู้สึกอะไรใหม่ๆ เพราะแบบตอนเด็กๆมาเซเว่นบ่อยๆ แล้วอยู่ดีก็มาเจอหน้าตัวเองที่เซเว่นอีเลฟเว่นคงรู้สึกแบบ
เออจริงจริง
รู้สึกเขินครับแต่คงดีใจมากที่แบบได้เห็นหน้าตัวเองแต่คงอาจจะแอบวิ่งหนีพอแบบมีเห็นหน้าตัวเองในเซเว่นอีเลฟเว่นรู้สึกดีใจมากเลยครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ติดตามแคมเปญเอ่อ7-Eleven ของเตนล์กับพี่แจ็คนะครับและอยากให้ทุกคนมาช่วยเป็นกำลังใจให้รักพวกเรากันเยอะนะครับ
ติดตัง
แคมเปญหลงรักเสน่ห์ความเป็นไทย
ดีจังเลยทำเบื้องหลังให้ด้วยอ่ะอุ้ยจบแล้วเหรอเพลินเลยอะ <laughs> โอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคือแบบสุขสันต์วันสงกรานต์นะทุกคนก็สุดยอดน่ารักอะสุขสันต์วันสงกรานต์จริงอันเนี้ย <laughs> คือวันนี้เราลงคลิป TikTok เยอะมากเลยเว้ยทุกคนคือว่าไงคือแบบว่าเรามันหยุดเราก็ไม่ได้ไปไหนอะเนาะเราเป็นคนกรุงเทพอะเนาะคือแบบ เออก็เลยแบบว่าตัดคลิปเต้นลงกันแล้วก็มาเจอคลิปแบบเซเว่นเพิ่งมาลงตอนเมื่อชั่วโมงที่แล้วยิ่งดีใจเลยอ่ะเออแบบเพราะว่าเราอ่ะที่ได้ react เต้นอ่ะเพราะว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าคือไม่ค่อยเห็นงานเต้นในไทยทุกคนเออคือแบบเลยคิดว่ามันเป็น moment ที่พิเศษอ่ะเราเลยอยากเก็บวีดีโอคลิปไว้อะเนาะเออแบบว่านานมากเลยกว่าจะแบบมีงานอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วแบบหืมสุดยอดมาก <laughs> พูดไทยเยอะมากเออโอเคบ๊ายบายนะคะ มาแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวเวลาหมดนะบ๊ายบายนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะคะ ขอบคุณมากมากนะ Good night นะคะทุกคน